สวัสดีครับ พบกับบ่าวบอย 80 โลเช่นเก่าเช่นเดิมครับ มื้อนี้มาเป็นเกษตรกรครับ มื้อนี้มาขนมันสำปะหลังแทนอ้ายชายครับ มาเบิ่งกันว่าจะได้จักตัน นี่เรามื้อนี้ใส่เที่ยวที่สองครับ ผมคาดการณ์ไว้ประมาณ 2 ตัน 2 ตัน 7 ครับ ช่วงนี้มันสำปะหลังหลายครับ คือเก่าแหละครับ บาท 70 ตังค์ เลยว่าจะไปขายโรงแป้งมันครับ เอาไปขายโรงแป้งได้ 2 บาท 50 ตังค์ บัตรแป้งครับ จอดรอครับ มื้อนี้จอดนอนคืน จอดนอนคืนคือเก่าครับ นี่แหละครับ คือเก่าครับ M6040 คู่ใจของผมครับ ได้รุ่นนี้ไปนี่บ่มีค่าครับ ดันอย่างเดียว ว่าอยากได้เสริมพ่วงไปจักหน่อยอยู่นี่ครับนี่ ความสูงขึ้นไปอีกจักหน่อยครับ ต้องคุ้มค่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้จักตันนะครับ เจอกันที่ร้านครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ